ใครว่าอยากกิน มันชื่อว่า grimace shake โอ้ย
เฮ้ย เอ้ยพ่อรู้สึกแปลกๆพี่ปลื้ม
แม่ครับพี่ปลื้มอยากได้แฟนน่ะ
ฮะพี่ปลื้มอยากได้แฟน ตัวแค่นี้อยากจะมีแฟนแล้ว
เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่
คาเฟ่
ดวงอนันต์คาเฟ่ที่ศรีสะเกษนะอ้าวที่นี่เขามีปลาคาร์ฟด้วยแหละ
แม่
นี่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 
พ่อ
นี่นี่เต็มเลย
ใส่ตัวนี้
มีพิเศษกว่านี้คืออะไร
ขาหมูเยอรมัน
พี่ปลื้มอยากกินขาหมูเยอรมันใช่ไหมที่มาที่นี่ฝั่งนี้ก็มีอ่ะน้องโปรด เอ้ยปลาอะไรตัวเล็ก
ไม่รู้ปลาส้ม
ๆปลาอะไรอ่ะ
ปลาส้ม
นี่ไดโนเสาร์น่ารักอ่ะ
ไดโนเสาร์แล้วก็ หมาตัวนี้
ไดโนเสาร์พ่นไฟ
แม่ตัวนี้
หมาโพนี่ตัวเล็ก
ยีราฟตัวเล็ก
โอ้ยมียีราฟตัวเล็กนั่งได้นะแต่เปียกนะวันนี้ฝนตกลงมา
หมา
ลูกหมาตัวเล็ก
แล้วก็หมา
หมาสองตัวแลบลิ้นนี่ไงเจอกบแล้วน้องโปรด
เฮ้ยเขานอนอาบแดดกันตรงนู้น
<laughs> นอนเป็นแก๊งเลยอาบแดดนะกบสามตัว อันนี้แม่กบมีลูกกบด้วยนี่ปลาคาร์ฟอยู่ใกล้เราแล้ว ปลาคาร์ฟอยู่ใกล้เราแล้วครับนี่เยอะเลย
เขาบอกว่า งดให้อาหาร
ช่วงนี้งดให้อาหารเพราะว่าฝนตกลงมาเนาะ
ฝนตก
ปลาอาจจะตายได้นะโอ้ยรังนก รังนกเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นกระเช้ารังนกเป็นเปลได้เลยนอนได้เลยพี่ปื้มลองนอนดูดิน้องโปรดเข้ามา
ไม่เอาด้วย
น้องโปรดกลัวนะแบบเนี้ย
ทุกคนเพื่อนๆขาหมูไหมเยอรมันมานี่นะ
เนี่ยเหรอเขาเรียกว่าขาหมูเยอรมันใหญ่มากอุ้ยขอพ่อลองชิมหน่อยเนาะ
อุ้ยเยอะมาก
อร่อยพ่อรู้สึกคอแห้งๆขอพ่อกินน้ำก่อนนะนี่เลยน้ำม่วงขอกินก่อนนะ
ให้พ่ออยากกิน
ทำไมอ่ะทำไมกินไม่ได้อ่ะ
มันคือน้ำ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ให้พ่อดูดพ่อจะกินพ่อหิวน้ำ
นี่มันน้ำปั่นม่วงใส่ยาพิษ
น้ำปั่นม่วงใส่ยาพิษคืออะไร
มันชื่อว่า grimace shake ถ้าไม่เชื่อ
พ่อหิวน้ำขอลองกินก่อนนะ
ไม่เชื่อ โอ้ย
เฮ้ย เอ้ยพ่อรู้สึกแปลกๆพี่ปื้ม
เห็นไหม เห็นไหมไม่ฟังพี่ปื้มเลย
ไม่ใช่มันอร่อยมันเป็นน้ำเผือกมันจะเป็นอะไร พี่ปื้มลองชิมดูสิไม่เชื่อพ่อน่ะ เฮ้ยพี่ปลื้มเป็นไร เป็นไรโอ้ยโอ้ยหรือว่ามันจะเป็นน้ำ grimace shake อย่างที่พี่ปลื้มว่าจริงๆเดี๋ยวเราลองปลุกพี่ปลื้มด้วยความเย็นของแก้วนี้ดู เฮ้ยสะดุ้งมีสะดุ้งเฮ้ยมีสะดุ้งทุกคน <laughs> ตื่นแล้วว่ะพี่ปลื้มมันเป็นอะไร สรุปแล้วมันอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
มันอร่อยมากมันคือน้ำเผือกมันไม่ใช่ grimace shake
น้ำเผือกนมสด
ใช่เผือกนมสดใช่แบบนี้ไหมพี่ปลื้ม grimace shake ที่ว่าน่ะเหมือนกันไหมทุกคน
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยนะต้องระมัดระวังด้วยนะ
แต่ ไม่รู้จะกินเฟรนช์ฟรายที่มันนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพ่อเนี่ยสีเหลืองเนี่ย
ไม่ใช่ว่าซอส dip เหรอครับเพื่อนๆใช่ไหมแบบนี้พ่อเคยเห็นใน
ไม่
mcdonalds ขาหมูเยอรมันอีกไหม
เอาเต็มๆคำเลย
เอาทุกคนดูพี่ปลื้มกินขาหมูเยอรมันอีกแล้ว อร่อยมากตรงนี้มีปลาหางนกยูงด้วยเหรอเฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยทุกคนเห็นเปล่า นั่นน่ะตัวเล็กๆสีเงินๆใช่ไหม
ไม่ฮะ หาง
หางเล็กๆใช่ป่ะ
ใช่หางเล็กๆเนี่ยหางสีเขียวเนี่ย
โอเค
แม่ครับพี่ปลื้มอยากได้แฟนน่ะ
ฮะพี่ปลื้มอยากได้แฟนตัวแค่นี้อยากจะมีแฟนแล้วไม่ได้ไม่ได้มีแฟนไม่ได้ตัวเล็กแค่นี้เอง
ครับพี่ปลื้มอยากมีแฟนน่ะ
แล้วตัวแค่นี้จะมีแฟนได้ยังไงเพิ่งจะอยู่อนุบาลเองไม่ได้ไม่ได้แม่ไม่ให้เม
พี่ปลื้มอยากได้แฟนจริงๆนะ
เด็กตัวแค่นี้จะมีแฟนได้ไงต้องไปเรียนก่อนไม่ได้แม่ไม่คุยด้วยแล้วไปน้องโปรดไปทางนู้นกัน
นานแม่โกรธเลยพี่ปลื้มไปพูดอะไรกับแม่เขาแบบนั้นนะ
แม่
พี่ปลื้ม
พี่ปลื้มอยากได้แฟน
ไปง้อแม่เขาเร็วแม่เขาโกรธไปนู่นแล้วไปเร็ว
ไม่ พี่ปลื้มอยากได้แฟน
เห็นไหม เด็กเขายังไม่มีแฟนกันหรอกพี่ปลื้ม
แม่มาฟังพี่ปลื้มก่อนพัดลมภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าแฟน
อะไรนะพี่ปลื้มพัดลมภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าแฟนเหรอก็นึกว่าตัวแค่นี้จะมีแฟนโอ้โหแล้วก็ไม่บอก
ใช่ แม่ไม่ยอมฟังให้จบก่อนไง
โอ้พี่ปลื้มนี่ใช้คำศัพท์แบบนี้แม่ตกใจหมดรู้เปล่า
นี่ใช่อันนี้เปล่าพี่ปลื้ม
ใช่แม่รู้ได้ไงอ่ะ
พี่ปลื้มเป็นอวกาศก็เปิดเลยปลื้ม
มันเป็นพัดลมเหรอแบบเนี้ยนะ
ใช่เป็นพัดลมห้อยคอ
ไหนเขาใช้ยังไง
เราก็กดตรงนี้ มันก็จะเปิด
มีพัดลมมีลมออกเหรอเฮ้ยจริงด้วย นี่ของน้องโปรด
นี่ของน้องโปรดเข้ากับชุดพอดีเลย
เฮ้ยสวยอ่ะเป็นหมูเหรอ
มานี่
หมูหุ่นยนต์เหรอ
แรงมากเลยนะลองเอามือมาแตะดิ
เฮ้ย แรงจริงด้วยเพื่อนๆได้ยินเสียงกันไหม
มันปรับแรงตรงนี้
ปรับตรงนี้เหรอ
ใช่ถ้าเรากด มันจะดับ
เหรอหรือมันแรงกว่าเดิม
แรงกว่าเดิม
แรงกว่าเดิมอีก
อันนี้คือปิด
อันนี้ดับแล้วไหนเนี่ยดูผมพี่ปลื้มนะพี่เพื่อนนี่นี่ นี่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 
โคตรแรง
ของน้องโปรดอ่ะโปรดแรงไหม
เปลี่ยน
นี่ของน้องโปรดก็ปรับลมได้ตรงนี้เลยนะนี่นี่ เปิดตรงไหนของน้องโปรดอย่างนี้เหรอ แรงยัง
ปื้มปื้มปื้ม
แรงยัง
ปื้มมังกร
แดงแล้ว
แรงแล้ว
โอ๊ย
<laughs> โอ้ อยากได้อันนี้กันก็ไม่บอกนี่คือปรับหมุนทิศทางลมเหรออุ้ยดูผมพี่ปื้มดิกระจุยเลยอะทุกคนเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนกลางแจ้งอะเราสามารถพกอันนี้ไปเป่าลมได้อย่างนี้เลยใช่ป่ะ อ๋อ ใช่คนไหมเนี่ย ใช่พี่ปื้มไหมเนี่ย ใช่พี่ปื้มไหมเนี่ย ฮะ ไม่ใช่ <laughs> กลายเป็นหุ่นเหรอ ปะไปดูน้ำตกกัน
ไปกอดกัน
พี่ปื้มเขาบอกเขาดีใจแล้วนะเขาได้แฟนแล้วปลาซ่อนอยู่ใต้หินนั้นแล้วอะเห็นป่ะมีใครเห็นบ้างอยู่ใต้ขานกตรงนู้นอะตรงก้อนหินนั้นอะ
ไหนอ่ะ
สีส้มๆอะเห็นป่ะ
เออใช่ใช่
ใต้ซ่อนอยู่ใต้หินเลยกลัวเรามาก นี่มีนกอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
รถฟัน
นี่นกอยู่ข้างบนก็มี นี่พี่ปื้มผมยาวแล้วครับทุกคน ผมยาวมาก อ้าวเด็กหญิงปื้มนะ
ตรงนี้มันน่ารัก
โอ้โห พี่หมีน่ารักมากสองตัวนี้น้องโปรดอยากมาตรงนี้มากเลยเพราะพี่หมีสองตัวนี้นี่เอง เราจะเดินทางกลับยัง รักหมีตัวนี้มากเลยเหรอ อ่ะเป่าลมให้พี่หมีหน่อยอ่ะ ของใครจะเป่าลมไหม เป่าลมให้พี่หมีได้นะ โปรดเปิดเป็นไหมตรงนี้ โอเคแรงมากของน้องโปรด ไอ้ปื้มแรงยัง
แดงละ
แรงแล้วนี่เป่าลมให้พี่หมีหมีแดง
นี่
ทุกคนมาทับกันขนาดนี้พี่หมีบอกพี่หมีระวังพี่หมีจะไส้แตกนะดูดิดูดิความแรงเพื่อนๆดูนะดูขนพี่หมีดิน้องโปรดทำให้ดูหน่อย อย่างนี้ใช่ไหม แล้วจะต้องจ่อออกประมาณนี้ นี่
อันนี้ดูของพี่ปืนนะ
ของพี่ปื้มบ้าง นี่ดูดิขนขยับเลยนะเพื่อนๆใช้งานได้จริงนะครับเพื่อนๆเวลาไปเที่ยวคาเฟ่แบบนี้ก็ร้อนๆเราก็แขวนคอไปได้เลยใช่ปะ
พ่อเช่
เฮ้ยนี่พี่หมีแตกแล้วนะอย่าทับกันนะเห็นเปล่า
ไหน
อ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็กินอาหารอิ่มเดินเที่ยวเล่นเสร็จแล้วแถมพี่ปื้มกับน้องโปรดก็ได้แฟนมาหนึ่งเอ้ยคนละหนึ่งตัวเอ้ยคนละหนึ่งชิ้นเอ้ยคนละหนึ่งคน ถูกยัง
ถูกแล้ว
อันไหนถูก คนละหนึ่งอันใช่ไหมแฟนพัดลมพัดลมอวกาศ วันนี้ก็สนุกสนานกันครับกับที่ดวงอนันต์คาเฟ่
คาเฟ่
เฮ้ย ชื่อคุ้นๆไหมอนันต์น่ะ ชื่อพี่ปื้มนี่นะ
ผมเล็ก
ก็ชื่อเหมือนพี่ปื้มเลยโดยความบังเอิญเนาะโอเคนะเจอกันใหม่คลิปหน้า
คาเฟ่อานผมเล็ก
<laughs> ดวงอนันต์คาเฟ่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ